นะครับ เป็นการท่องเที่ยวเชิงอาหารการเกษตรและก็วิถีชุมชนนะครับ ซึ่งจะต่อยอดสินค้านะครับโอท็อปชุมชนนะครับ ที่มีชื่อเสียงนะครับ เป็นหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์นะครับดงปะลานบ้านไส้อั่วนะครับ
เจ้าแล้วก็วัตถุประสงค์ที่จัดงานในวันนี้นะเจ้าก็เพื่อต่อยอดธุรกิจไส้อั่วอาหารพื้นเมืองของชุมชนบ้านเฮานะเจ้าสำหรับดงปะลานของเฮานะเจ้ามีตัวกันทั้งหมดสิบเก้าแบรนด์นะเจ้าที่ได้รับประโยชน์นะเจ้าแล้วก็ในแต่ละครัวเรือนของบ้านดงปะลานบ้านเฮานะเจ้าแล้วก็เพื่อส่งเสริมประกายการท่องเที่ยวแห่งชุมชนในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะเจ้าเป็นเชื่อมโยงของด้านการเกษตรเพราะว่าวัตถุดิบที่มาทำไส้อั่วนี้ก็เป็น การจัดการการเกษตรนะเจ้าของเจ้าบ้านบ้านดงปะลันบ้านเฮานะเจ้าแล้วก็สร้างรายได้ให้สำหรับเจ้าบ้านดงปะลันบ้านเฮาหมู่สามนะเจ้า
นะครับขอเชิญ พันโทพันตรีดรชูศักดิ์นะครับ วันนี้บอกให้สบายตัวใดนะฮะ ของโรงเรียนสมศักดิ์ คณะผู้บริหารนักเรียน นะฮะแล้วก็ แขกผู้มีเกียรติทุกๆท่าน
ครับสวัสดีครับ
นะฮะที่
อ๋อพอดี
ได้มาร่วม
ไอ้เจ็บคอ
นะฮะในงาน
เขาว่าเป็นติดธุระเสียงผมมี
ข่วงไส้อั่วกาดมั่วตองตึง
เลยขออนุญาต
และที่นี่เป็นที่ กิจกรรม เป็นประจำก็คือถนนไส้อั่วเออสุมาถนนคนเดินดงปะลัน
จะลวดแล้วเนี่ย
ซึ่งเปิดมา
เดี๋ยวคมหมดแล้วเนี่ย
ตรงนี้ก็ประมาณร่วมสาวปีแล้วนะครับ ก็ ในฐานะที่ ผมนะครับ เป็นอดีตกำนันเป็นผู้นำที่นี่ ต้อนรับท่านนายกครับเรียนเชิญเรียนเชิญ
เจ้าขอเรียนเชิญท่านนายกนะเจ้ายันยงอุดใจนะเจ้านายกเทศมนตรีตำบลจอมแจ้งนะเจ้าขึ้นบนเวทีตัวเจ้า
นะครับ ครับ
เพื่อที่จะกล่าวอย่างเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมในวันนี้นะเจ้าเพราะว่าเป็นการต่อ
มาละลวดเลย
อันนี้อันนี้เป็นคนเซ็นเนาะ
ยอดธุรกิจของบ้านดงปะลันหรือว่าในตำบลขี้เหล็กของเรานะเจ้าขอเรียนเชิญป้านายกเจ้า
เซ็นโครงการ เป็นซีเก่าไม่แต่งหรอก
ครับก็ วันนี้นะครับขึ้นบนเวทีแล้วนะครับก็
เป็นครูนี่โมเนี่ยแต่ว่าเป็นซีเก่า
ขออนุญาตแนะนำแห่งท่านหนึ่งนะฮะที่ยืนคู่กันนี่นะครับก็คืออาพันตรีดรชูศักดิ์
เป็นพระหลวงเก่า
นะครับ ซึ่งเปิ้นเป็น
หลวงลงนายก
อดีตก็คือเป็นที่ปรึกษายกสวัสดี เป็นประธานที่ปรึกษาของหมู่บ้านเรานะฮะแล้วก็เป็นประธาน ศูนย์ สุขภาพชุมชนบ้านดงวลันนะครับ นะครับแล้วก็ขึ้นมาประเด็นนี้กับท่านนายกนะครับแล้วก็ แขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับก็มีทั้งอดีตสจมีว่าที่ผู้สมัคร นะฮะ กีฬานะฮะน้องไปนะ เห็นหลายๆท่านนะครับก็วันนี้นะครับผม ต่อสั้นๆเป็นในฐานะที่เป็น หัวโปเจ้าของพื้นที่ตรงนี้นะครับ เดิมนะอันนี้เป็นถนนคนเดินดงป่าลันที่เราเปิดมาอยู่ร่วมสามปีอย่างที่บอกตะกี้นะครับ และก็ มีการขับเคลื่อนพัฒนาเป็นที่จำหน่ายสินค้าชุมชน นะฮะผักพื้นบ้านอะไรอย่างต่างๆนะครับสินค้าหลากหลาย นะครับให้โอกาสกับพี่น้องชาวบ้านทั้งในพื้นที่ หมู่สามดงพลันใน จอบแจ้งใน ละแวกใกล้เคียงทั้งหมดนะครับ แล้วก็ จนกระทั่งมาถึง ช่วง สองสาม ปีนี้นะครับหมู่บ้านเราได้มีการขยับเขยื่อนในการส่งเสริมธุรกิจชุมชนนะมีในด้านของการท่องเที่ยวนะครับก็คือมีทั้งแก่งดง นะฮะแล้วก็จะมีอันนี้ล่าสุดนะครับที่กึดไว้ แล้วก็พยายามจะขับเคลื่อนแล้วก็ ส่งเสริมต่อยอดขึ้นไปนะครับเนื่องจากว่าที่นี่มันมี มันมีไส้อั่วมีอาหารพื้นเมืองลำอยู่เจ้าหนึ่งนะครับอยู่ตรงถนนบายพาสพวกนะนะครับ แล้วก็เห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่น่า เอามาส่งเสริมขยายผล เป็นกิจกรรมในการโครงการท่องเที่ยว ชุมชน เชิงอาหารการเกษตรและวัฒนธรรมนะฮะก็เลยเป็นที่มาของ กิจกรรมในวันนี้ซึ่งเรามีทุกวันศุกร์นะครับทุกวันศุกร์จากไส้อั่วต่อไปหลังจากงานเปิดร้านนี้แล้วนะครับเรามีไส้อั่วที่นี่ประมาณร่วมสาวเจ้า สาวลายนะครับก็อยู่ตามจุดต่างๆรอบ รอบหมู่บ้านดงปะลัน นะครับแล้วทุกวันศุกร์ก็จะมาจุ่มกันนี่เท่าที่พื้นที่อำนวยนะครับล่านั้นตลอดไปก็ก็จะมีไส้อั่ว บ้านอิฐไส้อั่วสปะไส้อั่วอยู่ในนี่นะฮะอ่า ก็ ดรชูศักดิ์ ได้มา อ่าเป็นกำลังใจกันช่วยคิดช่วยอ่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ
เจ้าขอขอบคุณป้อกำนันนะเจ้าลำดับต่อไปนะเจ้าขอเรียนเชิญท่านนายกยันยงอุ่นใจนะเจ้ากล่าวอย่างสักน้อยเกี่ยวกับถนนไส้อั่วหรือว่าข่วงไส้อั่วบ้านดงปะลันนะเจ้าขอเรียนเชิญเจ้า
นี่แน่ไอ้คนไอ้ซุ้มหมวกเขียวนะ เออผมจักกันในโมเดลตั้งแต่สมัยสิบปีที่แล้ว เนาะ ครับ ผม ได้นามของ นายกเทศมนตรีของจอมแจ้ง นะครับ ที่ได้มาร่วม กิจกรรมในวันนี้ ทุกสิ่งอย่าง การ เขาเรียกว่า โปรเจกต์ รูปแบบ การขั้นตอนการประกาศ ทำให้สู่เป้าหมายให้สำเร็จ ผมเนี่ยเดิมผมเป็นนายกจอมแจ้งนะจะได้ดูว่า คิดอย่างเดียวว่า อยู่แค่โครงสร้างพื้นฐาน แต่เราต้องคิดในหลายด้านในด้าน สิ่งแวดล้อม ด้านสุขอนามัย ด้านมีรายได้ ด้านสังคม
ที่ไหนครับครับพ่อ
คุณภาพชีวิตที่ดี
โรงเรียนสมหาพล
ถามว่าคุณภาพชีวิตที่ดี
เอาเทศบาลสารครับ
จะเฮ้ยดีได้เลย ก็ต้องมีรายได้ ถ้ามามีรายได้
ครับ
คุณภาพชีวิตที่
กี่กี่โมงแล้วครับพ่อ
มันก็ถึงแบบนี้แหละ
ประมาณนี้นะครับเนาะ
มันก็อะไร ทุกคนเอาเรารอบๆอ่ะ
เอาเมื่อวาน
ถ้ามามีรายได้อ่ะ
เก้าโมง
ก็ต้องไปพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วคุณภาพชีวิตดีต้องให้สังคมมีส่วนร่วม
ครับครับเอาสักสิบโมงดีกว่าเพราะมันงาม
และส่วนคิด ส่วนพินิจที่เราจะดำเนินการจากไหน เนาะนี่ของ
เสาสี่นะครับ
อดีตพ่อกำนัน เนาะอาจารย์ศิลปะโอคินก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นไกด์ไลน์ที่จะทำให้พี่น้องในชุมชนว่าจะเติบโตเราจะสร้างความมั่นใจและสร้างความเชื่อมั่นได้เลยว่าไส้อั่วเขาจะเป็นอัตลักษณ์ของแม่แตงกะขี้เหล็กจอมแจ้งเขากะจะง่ายจะได้จะได้จะได้อะเหลืออะเหลือเองเนาะ นะคือหนึ่งต้องจุดไปถึงอะไรตีโจทย์ให้แม่นแล้วทำให้เขาเข้าใจแล้วไปถึงที่ฝั่งแล้วเขาจะได้ เนาะแล้วถามว่า สังคมรอบข้างเขาเดินจะดึงว่า
ก็ไส้อั่วยาวที่สุดในโลก
สูตรเนี้ยใครจะแม่นลักษณะไหนความเป็นอัตลักษณ์อย่างไรรสชาติอย่างไร เนาะเย็นมาได้ได้ไส้อั่วของอ่า ไอ้เหรอเพื่อนของเห็ดหอมห้อง อ่าไส้อั่วของ ไอ้เหรอ มอนไหนบ้างไอ้แวก้าบ้างเนาะอันนั้นมันอยู่ที่การอธิบายว่าในผสมสารว่าเขาจะ ออกมาได้จากไหนว่าความเป็นอัตลักษณ์ของเขาเขาจะพิเศษได้เลยสู่และโซเชียลมันได้อยู่ อันนี้ผมก็เป็นส่วนหนึ่งที่ว่าไอ้ขับเคลื่อนในตรงจุดนี้ถ้าผมเริ่มต้นวันนี้เขาจะเริ่มต้นตอนไหนตอนนี้อายุหกสิบปลายแล้วหกสิบเอ็ดแล้วเนาะเออนะเฮ้มันจะสำเร็จแล้วเนาะเราอยากจะส่งเสริมว่าไอ้ลูกๆไอ้ผู้สูงอายุต้องอย่าลืมนะผู้สูงอายุนะมากกว่าที่ ผู้อัตราเกิด น้อยกว่าอัตราการตายผู้สูงอายุมากมายอันนี้ที่เอาเราเนี่ยข้างๆรอบๆเนี่ยอันนี้น้องๆลูกๆเนี่ยหลานๆเรื่องมันจะเป็นกำลังและเป็นตัวขับเคลื่อนที่จะดูแลผู้สูงอายุต่อไป อาสิ่งนี้เป็นการส่งเสริมที่ว่าเป็นการที่ดี เนาะเมื่อเขาจะเขาเรียกว่าแอคชั่น เนาะไปได้ทำให้เกิดรายได้เกิดอย่างในชุมชน เนาะมาเริ่มต้นก็ตึง บทพุกบทเพี้ย เนาะครับก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่มาร่วมงานวันนี้ครับพี่ใหญ่เนาะทุกคนพี่ใหญ่หมดครับขอบคุณครับสวัสดีครับ